หรือสิ่งนี้จะเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ของหนุ่มนายนภัทรและสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือไม่นะครับล่าสุดในงานวันเกิดผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็คือพี่เฟิร์นเนี่ยนะครับ ไร้เงาของหนุ่มนายนภัทรครับทั้งที่ทั้ง3คนคือนายนภัทรนะพี่เฟิร์นแล้วก็ใบเฟิร์นเนี่ยสนิทกันมาก แต่งานวันเกิดของพี่เฟิร์นที่ผ่านมาไม่มีหนุ่มนายนภัทร ชาวเน็ตเอาไปเชื่อมโยงแฟนคลับเอาไปเชื่อมโยงกันว่าหรือจะเป็นการตอกย้ำอะไรยังไงหรือไม่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้นะครับเรื่องความสัมพันธ์นะครับหนุ่มนายนภัทรบอกว่าขอเวลาจัดการเคลียร์และเดี๋ยวจะออกมาแจ้งให้ทราบนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวใบเฟิร์นมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นคือมีการโพสต์ภาพและคลิปในการเซอร์ไพรส์วันเกิดยายเฟิร์นผู้จัดการส่วนตัว ชาวเน็ตนะครับมานั่งจับพิรุธกันเลยว่าใครไปไม่ไปบ้างภาพรวมแน่นอนที่ออกมาคือไม่มีหนุ่มนายนภัทรอยู่ในเฟรม ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ยังไม่มีข่าวลือเรื่องรักร้าวออกมาเนี่ยมักจะเห็นภาพของทั้ง3คนโพสต์ลงโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งล่าสุดคือทริปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็ยังร่วมเฟรม3คนกันอยู่เลย แต่ก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับหลังไมค์เนี่ยว่าอาจจะมีการนัดเจอกันภายหลังอะไรยังไงหรือไม่ หนุ่มนายนภัทรอาจจะติดงานหรือเปล่านะครับก็ต้องรอให้มีการเคลียร์ปัญหาภายในให้เสร็จและคาดว่าน่าจะมีการออกมาชี้แจงในเร็วนี้ตามที่หนุ่มนายนภัทรเนี่ย ได้โพสต์ไว้นะครับลองไปดูบรรยากาศงานวันเกิดนะครับของ คุณเฟิร์นผู้จัดการส่วนตัวของสาวใบเฟิร์นครับไม่มีหนุ่มนายนภัทรอยู่ในงานครับ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ